โอ้วันนี้เป็น ผู้เดย์เป็นวันโกหกเว้ย โอ้ยกูฟิน ต้องไปหาแกงคนดีกว่า อ๋อเฮียอ๋อเฮีย ฮัลโหลโมเก อ๋ออ๋อเฮีย เฮ้ย เฮ้ยสุขสันต์วันเกิดนะเพื่อนโอ้ขอบคุณ ไม่ใช่วันเกิดฉันนี่มันไม่ใช่วันเกิดฉันเว้ย อ๋อเฮีย อ้าวอ้าว อ๋อเฮียสุขสันต์วันเกิดนะเว้ย อ๋อเฮีย อ๋อเฮียโอ้โหนี่มึงเป็นโค้ชฉลาดเลย สัตว์ เอ้ยวันนี้มังกี้โอ้โอ้ โอ้ อู้แมงมุมน่ารักจังเลย มึงตกใจกว่านี้ดิสัตว์ โอ้ สัตว์ อ๋อเฮียอ๋อเฮีย โอ้เมื่อกี้แล้วของนายอ่ะมึงโคตรกะลีเลยสัตว์มึงไปตายเกินไปเลยสัตว์ โอ้ยอ้าว motherfucker อ้าว มังกี้ ว่าไงที่รัก มังกี้เขาก็รอ อ้าว เมื่อ กี้กูทำเลยวะ นี่ช่างเหอะ เพื่อนอันนี้มันปืนจริงนี่หว่า ชิบหายแล้ว อ้าว คุณตำรวจครับมาจับคนร้ายหน่อยครับมีคนอยู่ข้างนอกซอยได้ด้วย โอเคครับเดี๋ยวผมไปนะครับ โอเคครับรอนะครับ โอเคครับคุณตำรวจ ไอ้เหี้ยคุณน่ากลัวอ้าว คุณนี่ อ้าว มึงตายแน่ไอ้ที่รัก ไม่นะอย่ายิงฉันนะ no no มึงตายแน่ที่รัก อ้าว มึงหยุดไอ้สัตว์ โอ้ no อ้าว ตกใจหมดเลยนะสัตว์ พักยากมากขอบอกจริงๆ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.